โอเคสี่สิบแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ ก็เปิดไปเลยสิคะนะคะทุกคน ก็จะมาเปิด raid ใหม่กัน อย่างแรกเราต้องมูก่อน เพราะกรอบเฟรมเราไม่ใช่กรอบนี้นะคะ เราจะต้องมูโดยการใส่กรอบงานศพเราเท่านั้น นี่ นี่เพื่อความสวยนะ แล้วก็ เปิดแค่ดารุมะดำก็พอนะคะ raid นี้ เอ้ยไปหาทำละ เปิดเอาสามทับสามนี้ก็คือเกินไป ดูเต้าข่าวเกินไปนิดนึงนะ สรุปก็คือสี่สิบใช่ไหม อ่ะมาลุ้นกันละกัน เออ มันจะออกไหมสี่สิบไม่ค่อยจะหวังเท่าไหร่เลยจ้ะ วันนี้มาสาบนะมีนาหน่อยเนี่ยสาบหรอ ฉันจะต้องรอดพ้นคำสาปไปให้ได้ นางพวกนี้ หน่อยแน่ เปิดไปด้วยคำว่าหวนหวนไปเลย เพื่อความสวย แต่ก็คิดถึงหวนหวนเหมือนกันนะ โอ้
อืมลองลองทักหาไหมพี่
จริง ทักหาทกหา cutscene ไหม เราว่าคนว่าจะ cutscene ไหมสี่สิบใบเนี่ย เพื่อบะดำคือเราต้องเสี่ยง หยกกับเพชรสี่พันเลยเหรอ ราคาก็แพงเหมือนกันนะ อุ๊ย คัดดำว่ะ <laughs> ออกจริงด้วยแฮะ แต่เป็นแม่โม
เอาอะไรพี่คางุยะ
โอ้ย ขออันคอลเลกชันได้ไหมอ่ะ เฮ้ย มันออกได้ไงวะ <laughs> เออ ให้ตายเถอะ
眉から出た私を見
เปิดแบบไม่ได้คาดหวังเลยนะ แบบว่าไม่ไม่น่าจะออก เออ ก็มาแฮะ เนี่ยพอเปิด เนี่ยพอเปิดแบบไม่หวังก็มานะ เออ พอว่า rate rate ไหนที่แบบ อุ๊ยหวนหวนมันมาว่ะ วันนี้ ไหนลองแถบๆสิ อุ๊ย
ผมไม่ได้เปิดในสามทับสามอ่ะพี่
อ้าวแกเปิดในไหนอ่ะ
ตอนตอนนั้นอะตอนที่เนี่ย
อ๋อเหรอ
สามทับสามมันหมดไปแล้วอะเออ
อืม
แม่งออกอย่างเยอะอะ คัดดำอะ
เออ อุ้ยเจ้าแม่ อุ้ยไม่ได้มาก็คือให้เลยเจ้าแม่ เลิศมาก เจ้าแม่ที่ไหนก็ปังนะ เออ ดักแต่เรทดีนะพี่ว่า เออ จงมาใหม่หรือไม่มาสักตัวอาจูไม่รู้มาแล้วหนึ่งอ่ะ ครบไหมล่ะ สี่สิบ สามสาม สถิติใหม่ทำลาย Guinness World Record ไปเหรอ จะมา อุ้ยมาจริงๆ แถบแถบ แถบแถบก็ยังศักดิ์สิทธิ์นะทุกคน อุ้ย ยี่สิบออกสองตัว เออ เอาสิ ได้แล้วโว้ย บัตรไปแรกมาดำ <laughs> ทำไมนี้แต่ตัวซ้ำๆมา เอส เอส อาร์ สองตัวแล้วนะ เออ ได้อะไรวะ กรอบอะไรอ่ะ
เป็นพี่เลนเนี่ยว่ะ
โอ้ เอ้า พอไม่หวังก็มาเฉยเลย ดังพวกนี้ ให้ตายเถอะ อุ้ยแถบแถบหวนหวนได้ แถบแถบได้ไหนลองชื่อฉันสิ อาจุมา อาจุมาคือไม่มาแล้วค่ะ หุยเอ้าอะไรวะ เออไม่หวังนะว่าจะได้ด้วยซ้ำเนี่ยอ้าว มีเรื่องแล้วขมวด จุ่มจุ่มหายไปอาจมไปแล้วหนึ่ง เลิศเออ ไปหลอนที่อื่นนอกจากฉันแล้วหรอ <laughs> เออ อาจุมเท่ากับอุ้ยเธอตัวใหม่ได้โหลดด้วยตัวอะไรอะหมูดำ
ผู้เล่นเปล่าพี่
กรีดเอาไป มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว โอ้ไม่นะ โหแล้วทำไมต้องโหลดล่ะเธอจะให้ฉันโหลดกี่ปีกี่แสงกี่หายตัวดีอีเวน หน่อยแน่ โอ้ย
ว่ามันเป็นความผิดที่เขียนชื่อพี่แล้วล่ะถ้างั้นน่ะ
หรอเออเปิดอาจุมแม่งอุ้ยน่ากลัวจังเลยนะ กี่ตัวแล้วว่าโอ้ยฉันก็นึกก็ตีใจว่าได้ตัวใหม่ ให้ตายเถอะใส่ฉะตำนานตลอดไปเออ เนี่ยนะตำนานตลอดไป
เฮ้ยผมอยากได้อ่ะไทชะ
หน่อย อะไรวะคนเรา โอ้ยแต่ดีนะสามสามสิบใบครบนะคะเลทสามทับสามเออก็ออกแบบงงๆ <laughs> ขำว่า บ้าหรือเปล่า
เป็นโหลดด้วยนะ
อ่าทนหวนก็ออกแถบแถบก็ออกอาจุมก็ออกนะคะใครอยากได้ตัวอะไรก็เขียนชื่อนั้นไปนะคะทุกคน <laughs> เออ รถแท้มันกี่นะ โอ้ชอบว่ะวันนี้เป็นวันของเรา วันคือวันของเรานะคะทุกคน ใช่ไหม ไทชะตำนานโหลดตลอดไป <laughs> ไม่ยอมแบ่งให้ฉันเลยไงฉันขอก็ไม่ยอมให้ หนึ่งใบได้อันโดนเอสอาร์ไหวเป้าอุ้ยแต่เขาออกนะ อุ้ยออกง่ายจังเลยเด็ดดักนี้ไม่เหมือนอีเด็กดักอันนั้นเลยหน่อยแน่ <coughs> เขียนอาจุมแล้วหรอสุดๆไปเลยครับมองบน <laughs> แน่นอนอยู่แล้วนะเออฐานะอย่างเราเราแบบฉันหวนคืน
อ๋อ
comeback ราชินีเปิดน้อยแล้วจ้ะ เห็นไหมทุกคนไม่เชื่อไหมเนี่ยคำว่ามูเตลูเห็นไหมฉันบอกแล้วว่ากรอบงานศพของฉันน่ะมันได้ผล ฉันเปิดฉันใช้กรอบนี้เปิดตลอดเลยนะฉันพูดเลยแล้วฉันก็เชื่อมั่นด้วยว่ามันดี <laughs> โอ้ ทุกคลิปจะต้องกรอบนี้เท่านั้น อะไรนะเพชรเห็นเพชรแทงนะคะหน่อยเด้ อย่ามาแทงฉันนะ ให้เราดวงดีบ้างเราโดนเราโดนล้มละลายไปหลายรอบแล้วนะเออ <coughs> เลดหน้าหล่อนยับแน่ๆพูดเลยว่าไปอย่าทำอะไรดอง อันนี้ต้องเปิดเอาดารุมะดำใช่ไหมเนี่ย แล้วฉันจะเปิดเล่นทำไมอ่ะ
นั่นน่ะสิ
ไม่คือประเด็น มันมากี่วันน่ะ คือเรามีเปิดวันละใบไง เออ แล้วฉันจะเล่นทำไมอ่ะ เปิดเล่นไปเรื่อยไม่ได้นะ ถึงวันที่ อ๋อ มันมาวันเดียวเองเหรอ มาถึงวันที่สิบสามใช่ไหม อืม อ่ะ ช่างมันเถอะ เปิดให้ครบเลยก็ได้ ไม่เป็นไรนะคะ <coughs> ฉันกลัวแบบ
เก็บไว้เปิดกระดิ่งนะ
วันพรุ่งวันนี้นี่ อ๋อ เอามาวันเดียวเองเหรอ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้วันเฮอก็หมดแล้วดิ หรอ วันที่สิบสามหมดหรอ ไม่เก็บรอนางกระดิ่งหรอ เก็บเก็บเก็บไม่นี่เอาสี่สิบใบไง เอามาดำไง อืม กี่ใบแล้ววะ โอเค ครบครบนะคะ เย่สำเร็จแล้วนะคะ เนี่ย พอขอแค่มาดำออกมาเลย สามทับสามในสามสิบใบนะคะทุกคน โอ้ ฉันได้ขิงกับเขาแล้วแต่แบบ คืออีตัวสุดท้ายมันเกินไปไหม บางทีอ่ะ คือแบบนะโหลด
โดดไง
โหลดก็นึกว่าตัวใหม่แล้วทำไมมันต้องโหลดวะฉันไม่เข้าใจ หล่อนจะโหลดอะไรนักหนาอื้ออีนางไทชานี่ย่อยไปตัวหนึ่งแล้วนะร่อยแน่ หล่อนจะโหลดอะไรนักหนา ฉันจะโหลดหล่อนอีกกี่รอบกี่พันปี ตายเถอะ แต่ก็ดีนะเธอเอาไปเล่นทีม เกต เกตตายอ่องนะ ได้อยู่นะ อืม ตายเถอะ อ่ะ ก็ประมาณนี้ละกันนะคะ ทุกคนสำหรับเลทรอบนี้นะคะ มา มาหนึ่งวันกับสิบสองชั่วโมงนะคะ ก็อย่าลืมมาเปิดกันละกันนะ ทุกคนออกง่ายอยู่นะ อะไรเลยเลยเนี่ยหวนหวนแถบแถบอาจุมออกหมดนะคะ สามชื่อนี้ โอ้ ใครเปิดได้ไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้ล่างคลิปด้วยนะคะ